คลิปนี้เราจะมาแกะกล่อง Projector ตัวใหม่จากทาง Mr. Projector นะครับ ซึ่งก็คือ Gimbal N5 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับระบบ WOS เหมือนตัวท็อปรุ่นพี่ N6 เลยนะครับ ในกล่องก็จะมีโฟมบุมาให้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับแต่ทางร้านเราก็ทำคลิปวิดีโอสอนให้แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวทำความสะอาดเลนส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นบัตรรับประกันของทาง XJD นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับ มีแถมสาย HDMI มาให้ด้วยนะครับ นี่เป็นหัว HDMI แบบนี้เลย แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลมาให้แบบนี้นะครับ ตัวรีโมทคอนโทรลก็จะมีปุ่มสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะนี่นะครับ เหมือนตัวท็อป N6 เลยนะ สามารถพูดภาษาไทยได้สำหรับตัว Projector ที่เป็น Gimbal ซีรีส์รุ่นใหม่นะครับ ด้านล่างนี่นะครับสามารถที่จะต่อขาตั้งได้นะครับ และด้านหน้านี่ก็จะเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ปรับโฟกัสอัตโนมัติให้ด้วย ซึ่งรุ่นนี้ให้ช่อง service มาให้ด้วยนะครับ ไขน็อตข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แกะช่อง service เอา cotton bud เข้าไปล้างเลนส์ข้างในได้กรณีฝุ่นเข้านะ ด้านหลังมีช่องต่อให้ครบครันนะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ช่อง HDMI ช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่อง Audio Out ที่เป็นต่อสายไปเครื่องเสียงแอมป์เครื่องขยายได้นะครับ และตัวนี้รองรับลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ แล้วก็รองรับตัวแฟลชไดรฟ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นที่เสียบอะแดปเตอร์ไฟเลี้ยง ตัว Gimbal นะครับจะสามารถปรับก้มเงยได้อิสระเลยนะครับ ก็จะปรับได้อยู่ประมาณนี้เลยนะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ ผมให้ดูเทียบขนาดไซส์กับ N6 นะครับ นี่ขนาดต่างกันประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวรอคลิปรีวิวได้เลยนะครับสำหรับ Gimbal N5 นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงรีวิวเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเปิดราคาเร็วๆนี้นะ